รถครอบครัวที่นิยมหากันอยู่นะตอนนี้นะครับผม Xpander 1.5 GT นะครับผมได้มาแล้ว รถบ้านมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับผมเครื่อง1,500มีแอร์หลังภายในค่อนข้างกว้างเลยกระจังหน้าโครเมียมครับผมมีไฟนงไฟหน้าไฟตัดหมอกไฟ daytime มีมาให้หมดเลยนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับไฟท้ายใหญ่เห็นชัดเจนครับปลอดภัยบนท้องถนนนะครับคันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังได้จอได้กล้องมาครบคันแล้วนะครับผมเปิดท้ายมาให้ดูความกว้างขวางของเขานะครับแถวที่ 3 สามารถพับนอนราบแบบนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าไปกัน 7 คนมีเด็กน้อยอยู่ด้านหลังก็สามารถพับเบาะขึ้นมาได้น็อตท้ายเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตะตอดตามสไตล์แก้วนของเรานะครับผมนะอ่ะมาดูภายในกันก่อนว่าจะชอบขนาดไหนนะครับพวงมาลัย multifunction ไมล์90,000 โลปุ่มสตาร์ทนะครับมีจอมีกล้องแอร์นะครับผมแอร์แบ็คคู่คนนั่งคนขับแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมจุดเด่นเขาคันนี้คือ 1 กว้างขวางใหญ่มีแอร์หลัง 1.5 ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะนี่เห็นไหมด้านหลังนั่งกันไปได้ไกลทั่วทิศทั่วไทยใครกำลังหาอยู่นะครับผมส่งของขนของทำกับข้าวทำเบเกอรี่หรือจะรับลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนใครที่เริ่มมีครอบครัวแล้วอยากได้รถ7ที่นั่งที่พาราค่าตัวไม่แรงคันนี้เลย Xpander อย่าบอกนะเป็นรถภาคอีสานนะเด้อเจอกันที่เต็นท์รถแก้วนนท์นะครับสวัสดีครับ